หยุดวะ
ละมา
หยุดเรามา
อิกลามาอิกรอฮีม
เอานี่อ่านอลิฟ
อลิฟบา
อลิฟฟะตา
อลิฟฟะตาอา
บา
บาฟะตาบา
ตา
ตาฟะตาตา
ซา
ชาฟะตาชา
จิม
ยิมฟะตายา
ยา
ยา
ฮา
ฮาฟะฮา
คอ
ขอฟะตาคอ
ดัน
ตังฟะตาดา
ซัน
ช่างฟะตาชา
รอ
รอฟะตารอ
ซาย
ชายฟะตาชา
ซีน
ชีฟะตาชา
วีเสียงดังไหมเชน
เชฟะตาชา
ซอด
ชอฟะตาชอ
ดอด
ดอฟะตาดอ
ตอ
ตอฟะตาตอ
ซอ
ชอฟะตาชอ
ไอิน
อีฟะตาเออา
ไอกันเน
อีฟะตา
อา
อา
เกน
เยฟะตาว
กอ
ว
ฟา
ฟาฟะตาฟา
กอฟ
กาฟะตากอ
กัฟ
กาฟะตาอี
กัฟฟัตฮะกา
กาฟะตากา
ลัม
รามฟะตาลา
มีม
มีฟะตาวา
มีมฟัตฮะมา
มีฟะตามา
นูน
นูฟะตาวา
นูนฟัตฮะนา
นูฟะตานา
วาว
วาวฟะตาวา
วาวฟัตฮะวา
วา
วาว
วาวฟะตาวา
ฮา
ฮาฟะตาฮา
ลามอลิฟ
อัมลิฟะตาลา
อัมซะ
อัมชาฟะตาชา
อัมซะฟัตฮะอา
อัมชาฟะตาอา
ยา
ยาฟะตายา
อัสสลา
อามู